ตื่นเช้ามา หนูเห็นพ่อกับแม่ทำงาน หนูละสงสารพ่อกับแม่จริงๆ พ่อพ่อ
อะไรลูกจะมาช่วยพ่อเหรอ
หนูไปนอนก่อนนะพ่อ
เย้
ไปแล้ว
เปิดเรียนกันแล้วลูก
จ้าพ่อ
ตั้งใจเรียนนะลูก ขาดเหลืออะไรให้บอกพ่อ
ขาดเงินกับผู้บ่าวพ่อ
เย้
แม่นได้นิสัยพร้อมคัก
ชิวๆ
อะไรพ่อ
ไปโรงเรียนเลยลูก
ใช่พ่อ
วันนี้มอบตัวเหรอ
ใช่
สอนอไหนลูก
ไม่ใช่โจรพ่อเพื่อนเล่นเหรอ พ่อพ่อ
อะไรพิชา
แม่ให้เอาอันนี้มาให้
เอานี่มาให้ทำไมนี่
ไม่รู้เหมือนกันถามแม่ดูสิ
เอา หญิง ตอนนี้ล้างถ้วยไหมไอเห็นยัง
เอามาให้มึงล้างหน้ามั้ง
เย้
พ่อพ่อ
อะไรลูก
หนูอยากดัดฟันขอตังค์หน่อย10,000
อยากได้พัน
ใช่
ขอตังค์10,000
ใช่
พอไหมลูก
พ่อพ่อ
กูมีพอให้มึงไหม
อ้าว
พ่อพ่อ
อะไรพิชา
หนูขอเงินไปโรงเรียนหน่อย
โอ้ยพ่อไม่มีเราไปขอกับแม่นู่น
แต่หนู
เอาแล้วมีแล้วมาขออะไรกับพ่อล่ะ
มีความลับที่จะบอกแม่เกี่ยวกับพ่อ
จะไปบอกเด้อ ไอชา
อะไรพ่อ
เปิดเทอมมาแรกครูสอนอะไรบ้างลูก
ไม่ได้สอนอะไรเลยพ่อ
เอาทำไมลูก
ก็หนูไม่ได้เข้าเรียนไงพ่อ
เอ้ย หญิง
ยังเดี๋ยวนี้
ตลาดมันนี่คนยางบ่ค่อยหลายเนาะบ่ค่อยมีคนยางเนาะ
อ้าวแล้วสิย่างอยู่ใช้น้ำมันม้าบ่
เฮ้ย เอาหญิง
ยังเลยนี่
กินข้าวตัวคือเบอร์ไหนเนี่ยเด่น
โอ้ยเอิ้นหาสิแตกยังตาบ่มื่นบ่
เฮ้ย เอาหญิงน้ำมันรถก็เหมือนตัวนี่โตชี้จังไหนได้นี่
โอ้ย หมดก็ไปเติมตัว เจ้าคือซัวแท้เดี๋ยวนี้
เฮ้ย เชียร์
จ้าพ่อ
วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอลูก
ถ้าหนูไปคงไม่นั่งหัวโดแบบนี้หรอกพ่อ
เฮ้ เชียร์
จ้าพ่อ
ฝนตกอย่างนี้อย่าลืมพกร่มนะลูก
พวกหนูไม่พกร่มหรอกพ่อ
เอ้าทำไมอะลูก
พวกหนูพกถุง
เย้ เชียว
อะไรพ่อ
จะไปไหนลูกใส่เสื้อสีขาวนี่
จะไปเข้าค่ายอบรมธรรมะพ่อ
ไปเข้าค่ายอบรมธรรมะ
ใช่
เอาถ้าจะไปเข้าค่ายอบรมธรรมะพ่อถามหน่อยเรื่องพระ
ถามอะไรพ่อ
พระนี่ ที่เดินบิณฑบาตเนี่ยเขาเรียกรูปหรือเรียกองค์
อ๋อพระเหรอพ่อ
เออพระที่เดินบิณฑบาตนี่ลูก
เรียกคนพ่อ
เย้ จะไปโรงเรียนกันแล้วเหรอลูก
กำลังจะไปพ่อ
กำลังจะไปพ่อ
เออห่อข้าวไปกินหรือยังนี่
จะห่อทำไมพ่อ พวกหนูไม่ได้ไปทำนา
เย้
ไปโรงเรียน
ชิวๆครูเขาไลน์มาบอกว่าเองชอบหลับตอนเวลาครูสอนบอก
อะไรพ่อ แล้วครูมาสอนทำไมเวลาหนูหลับล่ะพ่อ
เย้ เชียร์
จ้าพ่อ
ชิว
จ้าพ่อ
จะไปโรงเรียนแล้วลูก
ใช่จ้ะ
ได้เงินหรือยัง
ยังเลยพ่อ
เอากับแม่บ่
เอากับพ่อนี่แหละ
เย้
เอานี่กับเขา
ห่อน ห่อนแต่
โอ้ยเจ้านี้เอาใจยากเนาะกับข้าวฮ้อนก็ว่าฮ้อน เย็นก็ว่าเย็นไหม
แต่มันฮ้อนเนาะ
โอ้ยเจ้านี่เนาะมากเรื่องเนาะ
มันฮ้อนห่วย
ฮ้อนนี่กับข้าวฮ้อนนะ
นี่มันแดดฮ้อนห่วยไปเข้าห้อง
เอาติ
ไป
ไปจ้ะ
เชียวเชียว
อะไรพ่อ
ฝนตกเดี๋ยวพ่อไปส่ง
พ่อเป็นไปรษณีย์หรือไง
เย้ เชียร์เชียร์
จ้าพ่อ
เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนั่นดูหมาข้างทางด้วยนะโลกมันอันตราย
ดูหมาทำไมพ่อ
เอ้าไม่ดูหมาแล้วดูอะไรอ่ะ
ดูผู้บ่าว
เย้ เอาเลิกเรียนแล้วเหรอประชา
เลิกแล้วพ่อ
เป็นไงวันนี้เรียนหนังสือมีปัญหาอะไรไหม
มีสิพ่อ
อ้าวมีปัญหาอะไร
มีปัญหากับครู
มีปัญหาอะไรกับครู
ครูให้การบ้านเยอะเกิน หนูระเบื่อจริงๆ
เย้